ส่วนเรื่องของรถแมพนะคะตอนนี้ถือได้ว่าอยู่ในช่วงระยะเวลาระยะแรกของการดำเนินงานของคสช.ก็คือเรื่องของการสร้างความสามัคคีปลองดองสมานฉันท์ให้กับคนในชาตินะคะซึ่งหลายจังหวัดค่ะก็เดินหน้าจัดกิจกรรมสร้างความปลองดองขณะที่รองหัวหน้าคสช.ฝ่ายกิจการพิเศษก็ได้กำชับมายังกรมประชาสัมพันธ์นะคะเปิดศูนย์ประชาสัมพันธ์สร้างความปลองดองเน้นย้ำนะคะว่ากรมประชาสัมพันธ์นำเสนอข้อมูลข่าวสารที่ตอบสนองนโยบายคสช.เป็นเอกภาพเดียวกันกับทีมโฆษกค่ะโดยพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ในฐานะรับผิดชอบฝ่ายกิจการพิเศษเป็นประธานเปิดศูนย์ประชาสัมพันธ์สร้างความปลองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปที่ห้องประชุมกรมประชาสัมพันธ์นะคะโดยมีนายอภินันท์จันทรังสีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมด้วยผู้บริหารข้าราชการและก็เจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับค่ะโดยศูนย์ประชาสัมพันธ์สร้างความปลองดองได้จัดขึ้นทุกจังหวัดทั่วประเทศโดยมีประชาสัมพันธ์จังหวัดและสำนักประชาสัมพันธ์เขต 1-8 เป็นผู้รับผิดชอบทำหน้าที่ประสานงานร่วมกับคสช.กอรมน.และผู้ว่าราชการจังหวัดเผยแพร่กิจกรรมและประสานข้อมูลให้กับสื่อมวลชนเพื่อสร้างความสามัคคีและก็ความปลองดองด้วยความถูกต้องค่ะนอกจากนี้พลตำรวจเอกอดุลนะคะได้มอบหมายให้กรมประชาสัมพันธ์เร่งเดินหน้าทบทวนการใช้จ่ายงบประมาณปี 57 และแผนงบประมาณปี 58 พร้อมทั้งจัดทำแผนปฏิบัติการระยะ 3 เดือนนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่ตอบสนองนโยบายของคสช.ให้เป็นเอกภาพเดียวกับทีมโฆษกคสช.รวมถึงใช้สื่อเร่งปลูกฝังจิตสำนึกอุดมการณ์รักชาติแล้วก็สร้างความปลองดองสมานฉันท์ด้วยนะคะส่วนความเคลื่อนไหวในหลายจังหวัดค่ะยังคงมีการจัดกิจกรรมสร้างความปลองดองสมานฉันท์โดยชาวมุสลิมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กว่า 3,000 คนนะคะก็ประกอบพิธีละหมาดฮายัตที่มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีเพื่อขอพรจากพระผู้เป็นเจ้าให้เกิดความรักความสามัคคีในพื้นที่โดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้นำศาสนานักเรียนจากโรงเรียนปอเนาะและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมด้วยความหวังนะคะว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นให้กับประเทศชาติเกิดความสันติสุขและก็ความปลองดองสมานฉันท์ค่ะ ขึ้นเหนือไปดูบรรยากาศที่จังหวัดพิจิตรกันบ้างนะคะหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรองปลัดกระทรวงมหาดไทยปฏิบัติหน้าที่ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดโครงการสมานฉันท์รวมใจธำรงภักดีราชจักรีวงศ์เพื่อให้ประชาชนมีความปลองดองสมานฉันท์และความสามัคคีรวมทั้งปลูกจิตสำนึกในการปกป้องเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะขณะที่ทางด้านพลตรีธวัชสุขปลั่งรองแม่ทัพภาคที่ 2ก็ลงพื้นที่นะคะตรวจเยี่ยมการปฏิบัติหน้าที่ของกองกำลังรักษาความสงบที่จังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมย้ำให้กองกำลังรักษาความสงบประจำจังหวัดปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลความสงบตามแนวทางของคสช.อย่างเคร่งครัดซึ่งก็พบว่าสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์นั้นก็ยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยหลายภาคส่วนกำลังเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการปรองดองค่ะ
วันนี้ก็ต้องเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ ว่าที่กรมประชาสัมพันธ์มีการจัดเรื่องของดนตรีในสวนด้วย
ค่ะ
ถ้าอยากผ่อนคลายในช่วงเย็นๆ มีเวลาว่างก็แวะมาร่วมฟังดนตรีก่อนที่เดินทางกลับบ้าน ก็ทำให้บรรยากาศในค่ำคืนนี้ของคุณผู้ชมผ่อนคลายไป